สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน วันนี้มีทีเด็ดมาหลายชิ้นเลยนะครับเนี่ยเพิ่งได้มาเลยครับ วันนี้เลยมาแบ่งปันความรู้ให้ชมหรือท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันได้นะครับ เดี๋ยวมาดูองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อบุญมีนะครับ วัดเขาสมอคอนเนื้อนวะนะครับ ผิวไฟส้มแป๊ดเลยนะครับ แชมป์โลกเลยนะครับเนี่ยโหสวยจริงเลยนะครับ ผิวไฟเดิมๆเลยนะครับ รุ่นพิเศษ5เสา2521 สวยจริงเลยนะครับนี่เหรียญนวะนะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวะ เดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูนะครับนี่สวยกิ๊บเลยนะครับเนี่ยหลวงพ่อบุญมีนะครับ วัดเขาสมอคอนจังหวัดลพบุรีครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ รุ่นนี้และรุ่นนี้แกะบล็อกได้เหมือนตัวท่านมากเลยนะครับนี่ สวยงามมากเลยนะครับนี่สวยจริงเลยครับ ตัวตัดดูง่ายเลยนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ รุ่นพิเศษ5เสาเนื้อนวะโลหะนะครับส้มแป๊ดเลยครับนี่เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อสวรรค์วัดเทพนะครับ พระจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็นสมเด็จขาโต๊ะรุ่นแรกนะครับ ลงรักทองนะครับ จะหายากมากครับ ส่วนมากจะเจอแต่เนื้อผงพุทธคุณสีขาวอย่างเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นลงรักทองจะสร้างน้อยพบเจอน้อยนะครับ ไม่ถึง10องค์นะครับ ที่เห็นมาครับ สวยแชมป์เลยครับ ผมเลยซีลไว้ก่อนนะครับ กลัวมือไปเหงื่อไปจับนะครับ หาดูยากนะครับเนี่ย ท่านใดเจอเก็บไว้ได้เลยนะครับ ท่านเก่งจริงครับพ่อสวรรค์วัดเทพนะครับ แต่เป็นพระท้องถิ่นพระพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับอำเภอพรมนะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็เป็นพระกิ่งนะครับ น่ารักมากเลยครับ พระกิ่งชัยวัฒน์หลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองกับเนื้ออัลปาก้านะครับ อันนี้รุ่นปี 2510 นะครับ ปี 10 นะครับพศลึกอยู่นะครับ นี่เป็นก้นกึ่งนะครับ อันนี้เล่นหากันนะครับเนี่ยสวยแชมป์เลยเนี่ยเจ้าของเขาเลือกพลาสติกไว้เดิมๆเลยนะครับ นี่จะเป็นเนื้อทองเหลืองกับเนื้ออัลปาก้านะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ พระชัยวัฒน์สวยเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับ ผิวนี่แชมป์เลยนะครับ สวยแชมป์จริงเลยนะครับนี่ผมได้มาวันนี้ แล้วก็ มีประสบการณ์เยอะนะครับ รุ่นนี้ครับ แล้วก็พศลึกด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆครับ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งพปลนะครับ รุ่นแรกวัดบวรปี 08 นะครับ ผิวหิ้งเดิมๆเลยครับ แสงไฟจะเยอะไปนิดนึงตัวจริงนี่ดำเดิมๆขี้ฝุ่นเดิมๆเลยนะครับ นี่ก้นตะไบหยาบนะครับ รอยเขาแปะอยู่หน้ารถหรือไงเนี่ยครับเนี่ย สวยกิ๊บเลยนะครับนี่สวยมีหน้ามีตาเลยครับ พระกิ่งพปลนะครับ ปี 08 นะครับ วัดบวรนะครับ พิธีใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ย เกจิคณาจารย์ปลุกเสกเยอะแยะเลยนะครับ นี่สวยจริงเลยนะครับนี่เนื้อออกทองแดงลมดำนะครับ พระกิ่งพปลรุ่นนี้รุ่นนิยมนะครับเนี่ยเล่นหากันนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อผาดวัดดงตาลจังหวัดลพบุรีนะครับ นี่สวยหนาเดิมๆเลยนะครับผงเดิมๆหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับตอนนี้เป็นพระ ผงเดิมๆเลยนะครับนี่เป็นพระร้อนแรงของจังหวัดลพบุรีนะครับเนี่ยราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับขยับทุกวันเลยนะครับนี่สวยกิ๊บเลยนะครับด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือปาดแล้วก็เป็นรอยนิ้วมือดูง่ายเลยนะครับนี่ เป็นทรงเสือนะครับเป็นพระ นั่งประทับบนเสือนะครับนี่ลายเสือชัดเจนเลยครับสวยกิ๊บเลยครับและพระหนานะครับ หายากนะครับพระ247กว่านะครับ บ้านผมอยู่ใกล้ๆวัดเลยนะครับเนี่ยวัดดงตาลจังหวัดลพบุรีนะครับหลวงพ่อผาดบ้านผมอยู่ห่างไม่กี่กิโลเองนะครับพระชุดนี้เขาจะฝังอยู่ในพระประธานนะครับเยอะมากเลยนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับเนี่ยเป็นแกบเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับเจ้าคุณนออธิษฐานนะครับนี่สวยกิ๊บเลยลงทองเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเรื่องพลาสติกวินเทจพลาสติกเก่าเลยนะครับนี่ ปลดจากสร้อยเลยนะครับนี่สวยกิ๊บเลยนะครับด้านหลังจะโรยเกศาครับหายากครับ สวยจริงเลยนะครับผมชอบมากเลยองค์นี้นะครับ เรื่องพลาสติกเก่าเดิมๆนะครับพระมีหน้ามีตาเลยนะครับส่วนมากจะเจอเนื้อธรรมดานะครับลงทองลงสีอย่างนี้พบเจอน้อยนะครับ นี่สวยกิ๊บเลยครับอยู่ในพลาสติกเก่าเดิมเลยนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับนี่ดูหน้าตาชัดๆเลยนะครับ สวยจริงเลยครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับปี24นะครับมีหน้ามีตาพิมพ์พระรอดนะครับผิวหิ้งฝุ่นเดิมๆเลยครับสวยแชมป์เลยนะครับนี่ เพิ่งไปได้มาวันนี้นะครับรุ่นนิยมเลยนะครับนี่ หลวงปู่ทวดนะครับโอ้โหมีหน้ามีตาไม่มีกระเทาะไม่มีอะไรนะครับคราบฝุ่นเดิมๆเลยนะครับ น่าใช้มากนะครับพระดีมีประสบการณ์นะครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมเล่นหากันมาตรฐานสากลเลยนะครับ ไปได้มาบ้านๆเลยนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับล็อกเก็ตมงกุฎแก้วนะครับ นี่กล่องเดิมๆเลยนะครับ ล็อกเก็ตสวยกิ๊บเลยนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ พระสุธรรมนะครับจะหายากนะครับด้านหลังเป็นเข็มกัดนะครับเป็นยันเกาะเพชรครับสวยแชมป์เลยครับ นี่สวยกิ๊บเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ยาเดิมๆลงยาเดิมล็อกเก็ตไม่มีกระเทาะเลยนะครับนิยมเลยนะครับ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับอันนี้ได้มาครับนี่ สวยจริงครับ แล้วก็ไปดูองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปจะเป็น หลวงเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเนื้อทองแดงนะครับผิวประหลอดสวยกิ๊บเลยครับ สร้าง 2521 นะครับพ.ศ. ลึกนะครับนี่ โดยเสด็จพระราชทานนะครับสร้างตึกโรงพยาบาลนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ วัดดอยแม่ปิ่งเชียงใหม่นะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ เหรียญสวยแชมป์เลยนะครับ แกะบล็อกได้งดงามมากเลยครับนี่หน้าตาคมชัดสวยกิ๊บเลยครับ และได้มา2ชิ้นนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ อีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเหรียญยืนนะครับ เรื่องพลาสติกเก่าเลยนะครับ นี่หลวงปู่แหวน สวยกิ๊บเลยนะครับ ปี17นะครับ เรื่องพลาสติกเก่าวินเทจเดิมๆเลยนะครับ นี่ ผมหาพระได้มาบ้านๆนะครับ แกะบล็อกสวยงามมากเลยครับ ท่านยืนอยู่ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยอดธงนะครับ หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ ยอดธงรุ่นแรกเนี่ยนะครับนี่ หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองเนื้อทองผสมนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ พระไม่ได้ใช้เลยนะครับ เหลืองอลามเลยนะครับ อย่างกับทองคำเลยนะครับ หายากนะครับนี่หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ เลยมาแบ่งปันให้ชมกันนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับ ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโสธรกรมตำรวจนะครับ ชุด3องค์นะครับ ปี43นะครับ สวยกิ๊บกล่องเดิมนะครับ นี่สวยกิ๊บเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเหมือนกันนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ มาครบชุดเลยนะครับ นี่กล่องเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีกระเทาะไม่มีอะไรนะครับ กล่องสวยกิ๊บเลยครับ เหรียญพระพุทธโสธรนะครับ แกะบล็อกสวยมากเลยนะครับ แกะบล็อกทำคล้ายๆพิมพ์รุ่นแรกปี60เลยนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ งั้นผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม